สวัสดีครับพี่น้องครับมาซ่อมเลื่อยโซ่นำกันนะครับเลื่อยโซ่ยนต์เครื่องเป็นของแม็กน้ำกี2ก็ ขอซื้อเว้าเป็นภาษากลางน้ำนะครับผสมผสานกันไป นะครับพี่น้องภาคกลางเพิ่นก็ฟังบ่ค่อยรู้เรื่องนะครับภาษาอีสานของบางเทื่อนะครับเพิ่นก็คอมเมนต์มานะครับว่าฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เอาสองภาษานะครับ ภาคกลางภาคอีสานนะครับแล้วก็คนไทยเหมือนกันนะครับเกิดใต้ธงไทยธงชาติไทยเหมือนกันแปลกภาษานิดหน่อยเอามาซ่อมครับพี่น้องเอามาวางไว้ตั้งแต่เช้าๆครับ กลับไปแล้วบ่ได้รู้จักบ่ได้ถามเลยว่า สาเหตุเป็นนำหยังนะครับลองเบิ่งไฟก่อนไฟมีบ่ถ้ามีไฟมีก็ มาเบิ่งน้ำมันกันครับ ถ้าไฟบ่มีก็ต้องตั้งไฟก่อนนะครับ ถ้าไฟมีแล้วก็ต้องมา สตาร์ทเบิ่งครับ ถ้าบ่ติดก็ต้องล้างคาบูนะครับ ก็มีสองอย่างนี่ครับสำหรับเครื่องนะครับ ก็มาซ่อมไปอธิบายไปนะครับ ให้ดีลื้อโครงหลังคาออกด้วยครับ เปิดสวิตช์ ไฟมีครับ คนที่ ใช้เครื่องนะครับเจ้าของเครื่องบางทีก็ใช้ไม่เป็นนะครับ เครื่องติดได้บางทีก็ติดไม่ได้มันอยู่กับ น้ำมันนะครับน้ำมันขึ้นไม่ได้ มาลองเติมน้ำมันดูก่อนครับ มันเกะกะครับเอาออกนะครับถ้าบ่เอาออกก็เกะกะเฮา อ๋อตัวนี้น็อตสึกนะครับนี่ น็อตหวานนะครับ <laughs> น็อตหวานไม่ดีนะครับไม่เหมือน หวานน้ำตาลดีกว่า <laughs> เอาไว้ก่อนครับ กลับมาลองสตาร์ทเบิ้งนะครับพี่น้องก่อนจะสตาร์ทเดี๋ยวผมจะ ปรับเข็มน้ำมันนะครับ2ตัวครับ ด้านนี้นะครับเป็น อากาศนะครับด้านหลังของเครื่องนะครับ ด้านซ้ายมือมาด้านหน้าเครื่องนะครับ ด้านหน้าเครื่องจะเป็นเข็มน้ำมันนะครับตัวนี้ ก็ ปรับดูเขาเปิดมาเท่าไหร่ เดี๋ยวปิดเข้าไปก่อน ครึ่ง หนึ่งรอบรอบครึ่ง อันนี้เขาเปิดมารอบครึ่งเด้อพี่น้องน้ำมัน หนึ่งรอบครึ่งรอบ ผมจะปรับเป็น2รอบเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อมันติดแล้วก็ปรับคืน อากาศครับ อากาศ ทีนี้มาปรับอากาศ เขาเปิดกี่รอบ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ หนึ่งรอบกว่าๆไม่ถึงครึ่งนะครับ ผมจะเปิด คลายน้ำ ผมจะเปิด คลายเข็มอากาศออก หนึ่งรอบ เอารอบครึ่งนะครับเอารอบครึ่งเมื่อกี้เขาคลายไม่ถึงครึ่ง อันนี้เขาปรับเร่งมาเยอะมากนะครับเดี๋ยวคลายออกก่อน สักนิดมันปรับเต็มเลย ปรับเร่งเต็มเกลียวครับแล้วมันเร่งแห้ง เร่งแรงไปก็ไม่ดี นะครับ เดี๋ยวต้องให้อยากน้ำมันขึ้นก่อนนะครับ เอ้า โอ้ เอาน้ำมัน แจ็คบ่ขึ้น สงสัยสายน้ำมันมันหลุดหรือยังไงมันขาดหรือยังไง สายเข้าสายออก มันก็ปกตินะครับไม่มีน้ำมันขึ้นมา อย่างนี้มีปัญหาทางน้ำมันขึ้นแล้วครับ ต้องมาเอาน้ำมันออกก่อนครับต้องมาคลายน้ำมันออกก่อนแล้วค่อยมา ดูข้างในเป็นยังไงนะครับ สายน้ำมันข้างในครับ นะครับ สายหัวบัว ที่หัวกองนะครับ สายที่หัวกองครับ จะขาดนะครับ แล้วก็อ๋อสายของ ที่ขึ้นหัวกดลูกยาง สายที่ไปตัวลูกยางกด ขาดไม่มีเลยครับเนี่ย นะครับ ขาดออกไปแล้วครับ อย่างนี้น้ำมันกดมันก็ไม่ขึ้นนะครับจะกดขึ้นมาเลี้ยงให้มัน สตาร์ทได้นะครับมันก็ บ่ขึ้นแล้วครับมิดอากาศขึ้นอย่างนี้นะครับ อ้าวแบบนี้เขาต้องลื้อ บอกว่าเบื้องสายครับเพียงใด จะได้เปลี่ยนสายใหม่ได้ยังไงหรือจะดัดแปลงถอดสายน้ำมันนะครับ ดึงที่ บ่ออกนะครับมันแน่น สายน้ำมันถ้าดึงมันจะขาดนะครับต้องเอาปากไขควง ดันช่วยนะครับอย่างนี้นะครับมันจะไม่ขาดนะครับ อันนี้สายเกาะเร่ง มา เอาสาย กลับนี่ก็โอ้ยมันแข็งหมดแล้ว ต้องได้ถอด จุกสายน้ำมันขึ้นมานะครับอันนี้มัน เขาตัดนั่นนี่ครับ จริงๆมันจะเป็นแผ่นปิด แผ่นตัวนี้นะครับจะปิด อันนี้เขาตัดออกเหมือนกัน เพราะว่าเวลามัน ทำสายยางอะไรมันจะเกะกะ เพราะว่าตัวนี้ นะครับกับบ่มีส่วนให้แข็งแรงตัวด้านใดมากนะครับก็จะปิด จุกน้ำมัน ปาดออกก็บ่เป็นหยังครับไม่มีผลหยังนะครับ ไม่มีผลอะไร ปาดออกอย่างนี้ก็ดีจะได้ถอดง่ายเอาถอดออกมาก่อนครับ สายกลับตัวนี้ก็แข็งนะครับแข็งกีดีนะครับเนี่ย ต้องคัดขึ้นมานะครับ อ๋อทำไมถึงเป็นเช่นนี้เนาะ <laughs> ตัวสาย ที่ทำให้น้ำมันขึ้นตอนกดลูกยาง ก็ขาดนะครับปกติมันจะยาว ประมาณนี้ นะครับ อันนี้มันขาด ตัวนี้เป็น เปลี่ยนเฉพาะสายก็ไม่ได้นะครับ มันเชื่อมติด กันครับ นะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะพี่น้อง ตัวนี้ต้องเปลี่ยนทั้งชุดทั้งหัว ยาง แต่ว่าตอนนี้อะไรก็ไม่มีนะครับอยู่ที่ร้านก็ไปไกลหน่อยตัวเมืองนะครับ เพราะว่าเราก็อยู่ชนบท ครับเราอยู่บ้านนอกบ่มีร้านขายอะไร มีอย่างเดียวครับผมสิดัดแปลงนะครับเอาสายมาต่อลองเบิ่งพอให้ติดนะครับ ติดได้ฟังเสียงพอให้ไปแก้ขัดก่อน นะครับเดี๋ยวให้เจ้าของเพิ่นซื้อมาเปลี่ยนที่หลัง เอามาลอง ติดต่อกันดูครับ ดัดแปลงครับ อันนี้มันเป็นสายน้ำมันแข็งครับแข็งมากนะครับมันเก่าแล้ว ผมจะมาเสียบเขารูนี่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันติดกับสายครับต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลย ถ้าถอดสายได้ก็สบายนะครับ หรือว่าเจ้าด้านแหลมนี่ ด้านแหลมคงจะเข้าง่ายกว่า เดี๋ยวลองดู ตัดทิ้งไปเลย สาเหตุนี่สงสัยมีคน ใส่อันใดอันหนึ่งหนีบดึงนะครับนี่ รู้เลยครับ ใส่ไปก่อนนะครับ ใส่ไปเอาไปใช้ก่อนจนกว่าว่ามันจะ วันไหนมันสึก ค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จนะครับแต่ว่า ตัวที่ สายกด น้ำมันขึ้นนะครับ ตัวนี้ที่ ไปติดกับยางกดน้ำมัน ทางขึ้น ต้องเอาเส้นเล็กนะครับอันนี้ก็ สายน้ำมันนะครับ เกาเราแข็งเกินครับ เส้นเล็กๆก็สิมาเสียบครับเพราะว่า สายทางขึ้น ของ ที่กดน้ำมันขึ้นนะครับมันจะเล็ก ต้องใส่เล็กๆ ดัดแปลงนะครับ เอาเท่าที่ที่ จะทำได้นะครับพี่น้องคมขืนครับคมขืน เข้าไปเลย นะครับพี่น้อง ผมก็ ใส่ลวดนะครับเส้นน้อยๆครับ เส้นเล็กๆนะครับมารัดไว้ อย่ามันหลุดนะครับ กลัวมันจะหลุดออก ต้องรัดไว้ ใส่ไปก่อนครับดัดแปลงนะครับบ่ต้องลงทุน <laughs> งานนี้ครับบ่ต้องลงทุน <laughs> เอาอย่างนี้ไปเลยใส่จนว่า ฮอดมือมันขาดมันเสียมันทิ่มไปหมดนะครับค่อยซื้อใส่นะครับ ใส่ไปก่อนเท่าที่เมื่อได้เสียได้ขาดก็จังค่อยเปลี่ยนนะครับ ซ่อมด้วยงบประมาณที่ไม่มียิ่งดีนะครับ <laughs> เอามาใส่ลองดู ถ้า เจอปัญหาแบบนี้ก็ทดลองมันนะครับ บ่ต้องลงทุนมันละเอาจังซี่แหละครับบ้านๆ ครับแบบนี้ก็คงจะโอเคนะครับ จับได้อันใดอันหนึงข้างเขาเนี่ยนะครับมา ดัดแปลงรถนะครับ พี่น้อง สายนี้นะครับก็ มาเสียบเข้าตรงลูกของลูกยางนะครับ ลูกยางกดน้ำมันขึ้นนะครับ ตัวสั้นนี่ข้างนี่เป็นตัวสั้นๆนี่เป็น ตัวกลับนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ขอยากครับ ต้องอาศัยคีมนะครับ คีมปากแหลมนี่แหละ โอเค แต่ว่ายางตัวนี้ โอ้ทำไมมันแข็งจังนะครับ เขาเอาลวดมัดมา เหมือนกันครับ ใช้ลวดมัดรัดคอ สายตัวนี้นะครับกับเขานี้พี่น้อง เอาตรงนี้ใส่คีมจับครับ มันอยู่ใน โอเคครับ กลับมาประกอบนะครับ คาบูเข้าเครื่องนะครับ ตอนประกอบก็ต้องใส่ตัวเกาะเร่งก่อนนะครับ ถ้าไม่ใส่มันจะเข้ายากทีหลังนะครับ ต้องเอาเข้าก่อนอย่างนี้นะครับ ถ้าเอาคาบูเข้าก่อนแล้วตัวนี้มันจะเข้าไม่ได้นะครับ ต้องเอาเข้าก่อน สายนะครับ สายนี่มันแข็งครับ ต้องเอาเข้าก่อน เดี๋ยวเข้ายากนะครับ เอาเสียบ สายน้ำมัน เสียบก่อนก็ได้ เสียบทีหลังก็ได้ครับ สายน้ำมัน แล้วแต่นะครับ แล้วก็มาเอาคาบูเข้า คาบูนะครับ ถ้า รุ่นนี้นะครับ บางทีเราดันมันไม่อยากเข้านะครับ เราต้อง นี่ครับกำไกเร่ง ให้มันดัน เดินหน้าให้มันเข้าได้นะครับ เพราะว่าถ้าเข้าบกำนะครับ มันสิ ดันกันไว้นะครับ เวลากำไกเร่ง ครับ มันจะส่งเข้าไปครับ แบบนี้ครับ ก็หมุนน็อตตามเข้าไปเลย น็อตนี่หมุนให้เข้าพร้อมกันนะครับ ใส่ ขาชก ติดหลังคา แล้วค่อยใส่ก็ได้ครับตัวนี้นะครับ ขาชก เติมน้ำมันลองสตาร์ทดู จะติดได้ไหม ถ้าติดไม่ได้ก็มาแก้ปัญหาที่คาบู นะครับ มาล้างมาเป่าก่อน ถ้ามันติดไม่ได้นะครับ เพราะว่าไฟมีนะครับ เพียงแต่ว่าน้ำมันมันขึ้นไม่ได้ ก็ ลองแยกน้ำมันมันครับ มันจะขึ้นบ่นะครับ กดน้ำมันไม่ขึ้น พี่น้องมัน เป็นอีหยังเนาะใบเนาะ ใส่สายน้ำมัน ต่อลงไปแล้วก็ยังบ่ขึ้นหรือว่าใน รูจุกน้ำมันนี่มันตันนะครับก็บอกบ่ถึงนะครับเดี๋ยวออกมาเบิ่งไหมครับเป็นบาร์ล็อกนะครับ ข้างในครับเป็นบาร์ล็อกให้เฮาเอาไขควงกดลงสักนิดนะครับแล้วก็ถอดออกครับนี่ครับ นะครับ จะเป็นบาร์ล็อกอย่างนี้ นะครับเป่าออกเรียบร้อยครับ มาลองใหม่นะพี่น้อง เขาก็เสียบเข้าไปตามล็อกเก้าครับ มาแยกเบิ้งไหมครับพี่น้อง จะขึ้นไหม กดน้ำมันบ่ขึ้น อันนี้เป็นอย่างกดตัวไม้ครับ เป็นของอะไรนะครับ เก็บมาใส่ลองเบิ้งครับ อันนี้ขึ้นได้ครับนี่ครับ ตัวนี้ขึ้นได้ แต่สองตัวนี้ ไม่ได้ครับเอามาใส่ลองมือแล้วครับบ่ออก ที่นี่มาสตาร์ทเบิ้งครับ โชคนะครับ เปิดสวิตช์ ปิดโชค มันไม่มีขาโชคครับเพราะว่าปลดออก เอาผ้าครับปิดไปก่อน แน่นดี อากาศเขาบ่ได้ครับ สตาร์ทดูสตาร์ทดู เหมือนจะติดนะครับ ที่นี่เอาผ้าออกครับ ปิดไปโดนน้ำมันท่วมนะครับถ้าปิดไปนานๆน้ำมันจะท่วม คลายเข็ม ผมก็ลืมไปครับจักรอบเนาะครับ จะต้องคลายออกอีกครับประมาณ ครึ่งรอบ ให้อากาศออกอีกน้อยครับ เดี๋ยวปรับเร่งเข้าไปอีกครับ กดน้ำมันขึ้นไหมนะครับ น้ำมันให้ขึ้นใหม่ มาลองดูอีกทีนะครับ ดูฝาด้านในคืนนะครับ ถ้าคลายออกเยอะมัน มันกินหนักไฟเผาไม่พอครับ ปรับเบานะครับ ก็เบาลง ปรับให้เบาลงนะครับ นะครับตอนแรกก็ ผมคายน้ำมันออก ประมาณ 2-3 รอบนะครับ เครื่องถึงติดได้นะครับ พอติดได้ มันก็ เสียงสีหลวมนะครับพี่น้อง มันจะเสียงหลวมๆเพราะว่าน้ำมันขึ้นหนัก นะครับ หัวเทียนเผาไม่ไหวครับเผาน้ำมันไม่ไหวมันขึ้นเยอะ ก็ปรับ เข็มมันกลับคืนนะครับ ปรับเข็มน้ำมันให้มันกลับคืนมา มันก็จะกินเสมอพอดีอากาศเข้าพอดีน้ำมันเข้าพอดีมันก็ เร่งได้แรงได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คายอากาศประมาณรอบครึ่งเหมือนเดิมนะครับ น้ำมัน เมื่อกี้ผมปิดคืนนะครับมันอยู่เท่าไหร่ลองดูครับ ครึ่งหนึ่งรอบ รอบครึ่งอยู่รอบครึ่งครับพอดีเลยครับตัวนี้นะครับ ครึ่งรอบหนึ่งรอบรอบครึ่ง นี่ครับ อันนี้ ปัญหานะครับก็สายน้ำมันมันขาดข้างใน นะครับทีแรกผมไม่รู้มาดูไฟก็มีนะครับ แล้วก็ คาบูไม่เป็นไรครับก็เพียงแต่ปรับ นะครับปรับ เขาเรียกปรับจูนน้ำมันนะครับน้ำมันอากาศนะครับน้ำมันถ้าอยู่ด้านนี้นะครับน้ำมันซ้ายมือ ด้านหน้าเครื่องนะครับอากาศ ขวามือ ด้านหลังเครื่อง คืออากาศนะครับ เวลาเครื่องสตาร์ท ครั้งแรกนะครับตอนเช้านะครับถ้าปิดโช้ค สตาร์ทไม่ติดนะครับก็มาคาย ครับเข็มน้ำมันนะครับคายตัวนี้นะครับ คายออกครับ คายออกประมาณครึ่งรอบหรือว่ารอบสตาร์ทดูพอติด ได้เร่งได้ก็ ปรับคืนนะครับ ให้อยู่ตำแหน่งเดิม ถ้าอย่างนั้นมันจะกินน้ำมันเยอะนะครับ เสียงก็จะหลวมไป ถ้าปรับน้ำมันกินพอดีตำแหน่งมันก็เสียงแน่น ถ้าไปเข้าหน้างานเวลาตัดไม้ก็ ถ้ามันวูบก็มาปรับอากาศนะครับ คายอากาศหานะครับ น้ำมันอยู่ตำแหน่งเดิมก็ได้ แต่เรามาคายอากาศหาว่ามันจะอยู่ตำแหน่งนั้นจะแรง อากาศปรับออกทีละน้อยนะครับ หรือยังไม่แรงพอก็ให้ปรับน้ำมันออกอีกสักนิด ทีละนิดมันจะแรงสมพงกันนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องน้ำมันนะครับ ของคาบูมันสำคัญนะครับ เพราะว่าคาบูผ้าปั๊มอย่างนี้มันมีปัญหาเวลาสตาร์ทเครื่อง ผ้าปั๊มบางทีมันจะติดนะครับ มันเปิดไม่ได้ มันเหนียว ก็อาศัยน้ำมันขึ้นมาเยอะมาละลายให้ผ้าปั๊มมันสะบัดได้ มันก็ดึงน้ำมันขึ้นมาได้อย่างนี้ครับ อันนี้พูดถึงน้ำมันกับอากาศนะครับ เครื่องเลื่อยโซ่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าติดไม่ได้ก็คาย ถ้าคายออกมาติดได้ก็ปรับให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ คงเข้าใจนะครับ แล้วก็ปรับเร่งช่วยนะครับ บางทีสตาร์ทไม่ติดก็มากำเร่งช่วยสักหน่อยมันก็ติดนะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ เครื่องถ้ามันเก่ามาอย่างนี้นะครับ ก็พูดไปยาวหน่อยครับ อยากให้พี่น้องเข้าใจในการทำงานของเครื่องนะครับ มันจะติดได้หรือไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆมันไม่เสียนะครับ มันติดได้ แต่พวกเราไม่เข้าใจของทางเดินของน้ำมันเฉยๆนะครับ ของอากาศ ถ้าเราเข้าใจจุดนี้มันก็ไม่มีปัญหานะครับ พี่น้องก็เอาไปทบทวนคำนวณกันนะครับ พี่น้องที่ยังไม่เคยทำนะครับ ก็ไปแก้ปัญหากันแบบนี้ ถ้าเครื่องติดยากๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็ปัญหาก็สายน้ำมันขาดข้างในนะครับ แล้วก็พวกยางกดนะครับ มันกดไม่ขึ้นนะครับ ไม่ออกมาลองสองตัวก็ไม่ออก ตัวที่สามเนี่ยเป็นของอะไรหมดครับ ผมเก็บเอาไว้ ก็มาใส่ดูตัวนี้มันออกได้ครับ ก็แสดงว่ายางกดก็เป็นปัญหาบางทีนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คงเข้าใจกันนะครับ พี่น้องก็เอาไปคำนวณกันดู เวลามีปัญหาอย่างนี้นะครับ คงจะไปทำกันได้ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ติดตามนะครับ ที่เข้าชมกัน ก็เอาไปเป็นความรู้วันๆของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ